สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนไปรับชมแนวทางตัวใหม่เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลนะคะพี่ๆจ๋า ดูผลของวันที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด แอดให้เด่นไปที่ หก แล้วก็ แปด มาดูผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ หนึ่งศูนย์แปด นะคะพี่ๆจ๋า หนึ่งศูนย์แปด เด่นที่ แปด มานะคะ ศูนย์แปด มาเข้าตารางนะคะ ตารางตัวเด่น ส่วนล่าง หนึ่งเก้า เนาะแอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษ เจ็ดสามเจ็ด ล่าง สี่เจ็ด อ่าล่าง เจ็ดสี่นะคะ ตัวจับคู่แอดหลุดไปเนาะแต่ว่าตารางตัวเด่นมานะคะ วันนี้ทำไมมาแต่ตารางเนาะบัดนี้เนาะ ในรอบปกตินะคะ สามเก้าหนึ่ง ล่าง หกหก นะคะอ่ะหกหก มาสายเบิ้ลนะคะ สายเบิ้ลในรอบปกติเนาะเป็นตัวเด่นของแอดด้วยนะคะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ สองห้าสี่ ล่าง สองหนึ่ง ห้าสี่สี่ห้า แอดหลุดไปเนาะสองหนึ่ง มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะ ในรอบ วี ไอ พี อ่ะตัวเจาะแล้วก็รวมตารางแตกสี่นอยเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่แอดจับคู่ให้มาสองคู่นะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะตามกันต่อนะคะของวันที่ สิบสอง นะคะอ่ะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่ๆจ๋าให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะอ่ะแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ มีเข้ามีหลุด ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่าสำหรับฮานอยในวันนี้นะคะ เข้ามารับชมแล้วนะแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลย อ่ะรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าแอดลงไม่ยาวเนาะลงสั้นๆเนาะเป็นกำลังใจให้แอดตรงนี้ด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มาตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นของเราเลยของวันที่ สิบสอง ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ในวันนี้มี สาม เนาะ สี่ เก้า นะคะ เก้า หรือ หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เด่นของแอดนะ เด่นของแอดแอดให้เด่นไปที่ ห้า แล้วก็ เก้า นะคะสำหรับเด่นสุดในตาราง แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับออกมาให้ จับใหม่ในตารางได้นะคะ พี่ๆจ๋ามาตามต่อกันนะคะ ห้า ของแอดนะคะ ก็จะมี ห้าสอง นะคะ ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ อ่ะสำหรับเด่นที่เก้าทีนี้ เด่นที่เก้าแอดมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกนะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นเนาะอ่ะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะชุดกันแอดกันไปที่หนึ่งนะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะอ่าชื่นชอบก็ค่อยตามนะมาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้สำหรับเด่นที่ห้านะคะพี่พี่จ๋าเด่นที่ห้าแอดให้ไปเน้นไปที่ห้าสองนะ ห้าเก้านะคะ ส่วนเก้านะคะเก้าสี่กับเก้าหก หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะคะพี่พี่จ๋าอันนี้ก็คือลุ้นได้ทั้งสี่นอยเนาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ ห้าเก้าหรือห้าหกนะคะพี่พี่จ๋าห้าเก้าหรือห้าหกเนาะเก้าสี่หรือหกสี่อ่ะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็ค่อยกลับหัวแล้วกันนะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเดี๋ยวแอดไปเน้นให้อีกทีหนึ่งในรอบชุดโค้งสุดท้ายนะคะในใบเขียวอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลยขอบคุณทั้งตามทั้งช่องใหญ่ช่องรองแล้วก็ทางเฟซนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณสำหรับกำลังใจจริงๆนะคะแอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ